ตอนนี้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะครับกำลังมีเกมภูมิรัฐศาสตร์กระดานใหญ่ที่เดิมพันกันสูงมาก โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ 2 โครงการก่อสร้างขนาดยักษ์เลยครับ โครงการหนึ่งเนี่ยคือความฝันของชาติ แต่อีกโครงการหนึ่งก็อาจจะกลายเป็นสิ่งที่มาขัดขวางความฝันของเพื่อนบ้านได้ เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กัน
นี่แหละครับ คือคำถามสำคัญที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย เอะฟังดูอาจจะไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับว่าแค่สะพานกับถนนเนี่ยนะ จะสามารถสกัดกั้นความทะเยอทะยานของประเทศเพื่อนบ้านได้ทั้งประเทศ แต่ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันซับซ้อน แล้วก็มีเดิมพันที่สูงกว่าที่เราเห็นเยอะเลยครับ
โอเคครับหลังเรามาเริ่มกันที่ผู้เล่นคนแรกในเกมนี้กันก่อนเลย นั่นก็คือประเทศกัมพูชา กับแผนการที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มาก เป็นการเดิมพันด้วยอนาคตของชาติเลยทีเดียว
และนี่คือตัวเลขครับ มูลค่าการลงทุนของโครงการที่ว่านี้ คลองฟูนันเตโชของกัมพูชา 1,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็กว่า 60,000 ล้านบาท โอ้โห ตัวเลขมหาศาลขนาดนี้มันสะท้อนให้เห็นชัดเลยนะครับว่า นี่ไม่ใช่แค่โครงการก่อสร้างธรรมดาธรรมดา แต่มันคือความหวังและอนาคตของชาติสำหรับพวกเขาจริง ๆ คลองสายนี้เลยไม่ใช่แค่ทางน้ำธรรมดาธรรมดาครับ แต่มันคือการประกาศอิสรภาพทางเศรษฐกิจของกัมพูชาเลยก็ว่าได้ คือเขาต้องการเส้นทางเดินเรือของตัวเอง จะได้ไม่ต้องไปพึ่งพาท่าเรือของเวียดนามอีกต่อไป แถมโครงการนี้ยังมีจีนเป็นผู้สนับสนุนเงินทุนหลักด้วยนะครับ ซึ่งนั่นก็ยิ่งเพิ่มมิติทางภูมิรัฐศาสตร์เข้ามาในสมการนี้ให้ซับซ้อนขึ้นไปอีก
พอผู้เล่นคนแรกเดินหมากรุกไปแล้ว แน่นอนว่ามันก็ต้องมีผู้เล่นอีกฝั่งที่ต้องเดินหมากสวนกลับมาบ้าง และนี่คือการเคลื่อนไหวตอบโต้จากเวียดนามครับ
ลองมาดูเทียบกันชัดๆเลยนะครับ จะเห็นเลยว่า 2 อภิมหาโปรเจกต์นี้มีเป้าหมายที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย ฝั่งกัมพูชาเนี่ยคือการขุดคลองเพื่อเปิดทางออกสู่ทะเล แต่โครงการของเวียดนาม คือการสร้างถนนและสะพานข้ามทะเล ซึ่งนักวิเคราะห์หลายคนมองว่านี่คือการตั้งรับเชิงยุทธศาสตร์ที่เตรียมมาอย่างดีเลยล่ะครับ
แล้วนี่ก็ไม่ใช่แค่แนวคิดที่พูดกันลอยๆนะครับ เวียดนามเขามีแผนการที่ชัดเจนมาก กำหนดเริ่มสร้างกลางปี 2569 และก็คาดว่าจะเสร็จในอีกประมาณ 10 ปีข้างหน้า ซึ่งมันก็สอดรับกับการที่เกาะฟูกวกจะเป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปกในปี 2570 พอดิบพอดีเลย เอาล่ะครับ ทีนี้ล่ะครับ เมื่อความฝันของสองชาติต่างก็มุ่งหน้าไปในทิศทางของตัวเอง แต่ปรากฏว่าเส้นทางของทั้งคู่กำลังจะมาบรรจบกัน ในจุดที่จะเกิดการปะทะครั้งใหญ่ขึ้น
นักวิเคราะห์หลายฝ่ายมองโครงการของเวียดนามว่า มันเปรียบเสมือนกำแพงทางทะเลขนาดใหญ่ ที่สร้างขึ้นมาเพื่อขวางทางออกของคลองฟูนันเตโชโดยเฉพาะเลย
คือมันไม่ใช่การปิดล้อมทางทหารนะครับ แต่เป็นการปิดล้อมทางภูมิศาสตร์และเศรษฐกิจ ด้วยโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยแหละครับ แล้วผลกระทบที่กัมพูชาจะเจอนี่ โอ้โห น่ากังวลอย่างยิ่งเลยครับ ถ้าโครงการของเวียดนามเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่เนี่ย เรือสินค้าขนาดใหญ่ก็จะไม่สามารถแล่นผ่านคลองฟูนันเตโชได้เลย นั่นหมายความว่าความฝันที่จะมีทางออกสู่ทะเลของตัวเอง อาจจะกลายเป็นคลองที่ใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่ไปในทันที เรื่องใหญ่ขนาดนี้แน่นอนว่ามันไม่ได้อยู่แค่ในห้องประชุมของรัฐบาลครับ แต่มันได้จุดประกายสงครามความคิดเห็นอย่างดุเดือดในหมู่ประชาชนของทั้งสองประเทศบนโลกออนไลน์ด้วย นี่คือเสียงสะท้อนจากฝั่งกัมพูชาครับ ซึ่งแสดงถึงความรู้สึกอึดอัด เหมือนกับว่า เฮ้ย โดนปิดล้อมทางภูมิศาสตร์ไปหมดเลยทำให้ความหวังที่จะมีทางออกสู่ทะเลของตัวเอง มันดูลิบหรี่ลงไป แต่พอมาฟังอีกมุมนึง ฝั่งเวียดนามเขาก็โต้กลับมาด้วยเหตุผลที่ตรงไปตรงมาเลยครับว่า เขาก็มองว่านี่คือการใช้สิทธิ์ในดินแดนอธิปไตยของตัวเองนะ ไม่ต่างจากที่กัมพูชาขุดคลองในแผ่นดินของตัวเองเหมือนกัน ก็แฟร์ๆกันไป กลับมาที่มุมมองของชาวกัมพูชาอีกครั้งนะครับ คราวนี้จะมองว่านี่อาจจะเป็นการร่วมมือกันเพื่อสกัดกั้นการเติบโตของประเทศ คือไม่อยากเห็นกัมพูชามีความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจขึ้นมาทัดเทียมกับเพื่อนบ้านได้
มุมมองนี้น่าสนใจมากครับ เพราะการเป็นมองในเชิงยุทธศาสตร์ คล้ายๆ กับหลักการของทฤษฎีเกมเลย คือถ้าจะอธิบายง่าย ๆ ก็คือ เมื่อฝ่ายหนึ่งเริ่มเดินเกมที่อาจจะส่งผลกระทบต่ออีกฝ่าย อีกฝ่ายก็จำเป็นต้องเดินเกมตอบโต้กลับไป เพื่อลดความเสียหายแล้วก็รักษาผลประโยชน์ของตัวเองเอาไว้
และทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแหละครับ ที่นำเรามาสู่สถานการณ์ในปัจจุบัน ที่ดูเหมือนว่าจะเข้าสู่ภาวะที่ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมกัน จนกลายเป็นเกมที่อาจจะไม่มีผู้ชนะที่แท้จริงเลยก็ได้
ถ้าจะให้สรุปแก่นของความขัดแย้งเลยนะ มันก็คือทั้งสองฝ่ายต่างก็อ้างสิทธิ์ในดินแดนอธิปไตยของตัวเอง เพื่อเป้าหมายทางเศรษฐกิจ แต่ในขณะเดียวกันก็มองว่าการกระทำของอีกฝ่ายเนี่ยกำลังส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและผลประโยชน์ของชาติตัวเองอย่างร้ายแรง และนี่คือคำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายไว้ให้ได้ขบคิดกันต่อครับ ในเกมการเมืองระหว่างประเทศที่ต่างฝ่ายต่างก็เดิมพันด้วยโครงการระดับชาติแบบนี้ สุดท้ายแล้ว ใครกันแน่ที่จะเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากภาวะจนมุมทางภูมิรัฐศาสตร์ครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นประชาชน เศรษฐกิจ หรือแม้กระทั่งเสถียรภาพของทั้งภูมิภาคเลยครับ